ไม่ได้ไม่ได้ทำไม่ได้โพสเลยเธอ ดาดีดาดาดีดาดาดาดีดาดีดา
ไอ้หรอก
อุ้ย
อุ้ยรองพื้น
อุ้ย
ใครแต่งหน้าเพอ
มึงไง
ไม่ได้แต่งเป้า
เจอ หรอ
แปด สะอ๋อ
เอาสวัสดีค่ะเหรอสวัสดีค่ะ
ห้าหกเจ็ดแปดอันยองเซโย อืมทำไมไม่พูดพร้อมกัน อันยองเซ
เอาละค่ะ
ไม่ได้ทำเลย
พอค่ะอีดอก
ไม่ได้ทำเลย อ่ะทุกคนสวัสดีนะคะขอต้อนรับสู่ช่อง
กูงงมาก
กูงงมาก
X GFRIEND
วันนี้ก็รู้อยู่ชื่อคลิปแล้วนะคะว่าเราจะมา reaction เพลงใหม่ของ GFRIEND กันหรือว่าวงยอจาชิงกูนะคะนั่นก็ชื่อว่าเพลง
เต้นยังไงอ่ะ
MAGO
ไม่รู้ว่าเห็นมันเนี่ย
เออ
มีหมุนหัวด้วยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเห็นแบบว่า
MAGO
โอเคมาดูกันไป
น่ารักเหรอแม่
โป๊ะ อ่ะไม่กด <laughs> อ่ะใครเดินออกมาวะ
ใครอะ
น่าจะเป็นในนี้แน่เลย
ใครอะ
ชินบี
ไม่ใช่
อ่าหัวหน้าวงสวอน
สวอน
อูชิได้เปิดเหรอสวอน
อุ้ยมีความดิสโก้แบบว่า เก้าสิบ แปดสิบ
โอ้ย
ชอบความนะ อู้
โอ
อุ้ยน้อง้
อึนฮา
อุ้ยแล้วอุนฮาอุนฮาแบบไม่มีคิ้วหรอ อ๋อคิ้วคิ้วย้อมคิ้วขาว อ่า น้องออมจี อ่ะชินบี
โอ้ยผมสั้น โอ้ย
อุ้ยแล้วมีใดปะจะทำเหมือนน้อง
โอ้ สวยนะ
สวอนสวยขึ้นมากเลยอ่ะ
โอ้
เป็นไง
โคเจ้ากา
มีความเป็นแบบแนวเบา
มีความเรโทรแบบว่า แปดสิบ เก้าสิบในความเพลง
ๆเออเรโทรดิสโก
ดิสโก้มากเลยอ่ะ
ดิสโก้
อุ้ยจำสูตรดอกจำสูตร
อ่
โอ้
แซ่บมาก
า
ย
มาโก
ไอ
โอ้ยแล้วชอบคิ้วว่าไม่มีคิ้วว่า
ฟังแล้วเหรอ
ฟัง audio มา
ติ๊กท็อก
อุ้ยเก๋อะลุคเนี้ย
ลองท่อนแยกอ่ะ ฉันรักอึนฮามาก ผมดำผมทองไปหมด
อุ้ยชินบีหน้ามาดีอ่ะ
ชุดมีความนี่อยู่นะทวายอยู่นะ I can stop me
ไม่มันเหมือนเนี้ย
อุ๊ยโกแดนเหรอยูจู
โบแดนจ้ายูจู
มึงจีเพนฉีกมาก
อ่าอ่า
โอ้ยน่ารัก โอ้
โอ้
โอ้ my god อ้อ
อะ
ยูจูแม่
มาก่อน
โห ชื่อไม่ชอบเหมือนนะชอบ
ไม่ได้ไม่ได้อย่าพยายาม
ไม่ได้อะพยายามเลยเนาะเออ
ชินบีสวยมาก
ชินบีคืออะไรเงาเงาเงาแคนเจสสิก้า
อุ๊ย มึงมึงมึง พะไอ้นี่มากเลยอะพาร์ทเทลมากเลยอะเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรวะ โอ้ ดูดิน่ารักมากอะ
ดิสโก้สุด
มีความดิสโก้มีความ glitter
glitter ball ใด
เออมีความเป็นนี้มึง
ๆอะไร
งานบอล
อ๋องั้นบอล
เออ
โอ
โอ้ย I can like the break ball
้
Wrecking Ball ปะ
breaking ball
เป็นไงวะ
Tick tock
เออ
เออ
สมมติเหรอ
โอ้โห
อะ
อ๋อ after party อะ
อ๋อเหมือนเพิ่งไปทำงานมาแล้วไปเข้าแบบดิสโก้อย่างงี้ปะ
ไม่เพิ่งเลิกผับปะ
แบบว่า
แต่ช่วงเหมือนทำงานมากเลยนะ
อ่า
girl night เราแบบ girl night แบบเลิกเออไปผับมาแล้วเอ้ยกลับบ้านกันไปปาร์ตี้ฉันนอน
กลับบ้านกั
เออ
ต่ออะไรอย่างเงี้ย
อ่ะสำหรับเพลงนี้
น
MAGO
ถ้าให้คะแนนนะ รู้สึกว่า GFRIEND เนี่ย พอเขามาอยู่อยู่อยู่ Big Hit ใช่ไหมพอ Big Hit เป็นคนซื้อมาถูกปะซื้อค่ายอะมาเออ
อืมคือเลเบล
อืม
ก็รู้สึกว่ามีความโตขึ้นแบบว่า จากเมื่อก่อนเนี่ยเป็นแบบชินกูเด็กน้อยๆเนาะเดี๋ยวนี้เป็นแบบ
อ่า
สูงแล้วอะ high high ขึ้นอะ
คือด้วยด้วยส่วนตัวแล้วคือฉันชอบดนตรีอะไรแนวนี้อยู่แล้วแบบตุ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 บอะไรแบบเนี้ย
อ่ามีความเรโทรเหมือน ฟังแล้วเหมือนไอ้นี่เหมือน Wonder Girl สมัยแบบว่า
อ่า
อ๋อ
อ่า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 
ยังเป็นช่วงแบบว่าเพลงดิฟทีนอะไรอย่าง
I feel
อ่
เงี้ย
you
าอารมณ์นั้นนั่นแหละประมาณนั้น
เออ อารมณ์นั้นอืม
ฉันชอบอึนฮามากจริงๆแล้วฉันเห็นแบบ
ผมสั้น
เออผมสั้นผมทองย้อมคิ้วใดๆคือแบบใจละลาย
ฉันชอบมากฉันมีผมสั้นคือแบบลุคนี้คือปัง
สั้น จำสูตรปะ
จำสูตร
จำสูตรสีแดงอันนั้นคือมามากอันเดียวกินยืนหนึ่งเลย
สีแดง
เออจริงๆ
พูดเลย
ยืนแบบยืนยืนอย่างเงี้ยยืนอย่างเงี้ย
จำสูตรคือแบบ
ยืน
ฉันคือแม่ฉันคือแบบว่า ราชินี
ฉันคือ
เอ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 อย่างเงี้ยปะ
GFRIEND
I'm here
<laughs> ได้ไหมเออเออ
วาซานเราอ่าน Twitter มาเขาเหมือนเกาหลีเขานิยมทำแนวเพลงอย่างเงี้ย ดูอย่างอะไร ล่าสุดก็คือมีเพลงลาดีด้าปะ
อ่า
ที่มีความแบบ glitter วิงวิงมีความแปดศูนย์เก้าศูนย์เรโทรในแนวเพลงเพลงเนี้ย
ลาด้าอ่า ไดนาไมต์บี ที เอส
อ่
เออบี
นี
ที เอ็ม ไออะไร
้
า
อย่างเงี้ยก็เออ
อ่า อาจจะเป็นช่วงแบบ season อะไรตอนนี้ด้วยละมั้งที่ออกมาเยอะ
เหมือนกลับไปอยู่ทีอาร่าแบบว่า
อ๋
สมัยแรก
อ่าสมัยแรกๆทีอาร่า
อ
นะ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 ชีวันนะอะไรอย่างเงี้ยแหละ
ๆเอออารมณ์นั้นโรลี่โพลีใด
โอเค วันนี้นะคะเราก็สามคนนะเออก็มา reaction เพลงอะไรนะ Mango ไหม
ๆมาโ
มาโก
อ๋อ
ก
้ mango หิวละจ้า
Mango Mango เป็นมะม่วงไปแล้วเนาะก็ยังไงถ้าสมมุติว่าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะกด subscribe ให้พวกเรา
กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ
ใช่ในช่องของ
กูงงมาก
กูงงมากนะคะ แล้วก็สัปดาห์หน้าอาจจะมีเพลงสมมติถ้ามีตารางเพลงออกอีกอาจจะมี reaction อีกเนาะ
เราก็จะมา reaction อีกนะคะ
ยังไงก็ฝากคลิปของพวกเราด้วยนะ
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราไปแล้วค่ะ
안녕하세요 เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า คัด
ทิกช็อกทิกช็อก
TikTok อะไรขนาดนั้นอันนี้ The Boy แล้วจ้ะ The Boy พักเนาะ
อ่ะ